ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ใช้ดีจริงๆนะคะ กลิ่นหอมด้วย เอามาโหลนึงเลยนะ ได้ค่ะนั่งรอนะคะ
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วที่รักที่รักเป็นอะไรคะ ไปทำอะไรมา
พี่โดนงูเห่ากัดอะ พี่ต้องตายแน่ๆเลยอะ
ที่รักต้องไม่เป็นอะไรที่รักต้องหาย
ตอนนี้พี่ยังไม่ตาย ที่รักจ๋า
จ๋า
เธอจำได้หรือเปล่าเมื่อสองปีที่แล้ว ธุรกิจพี่พังพินาศก็มีเธออยู่ข้างๆแล้วปีกลางปีถัดมา
ฉันจะไม่ทิ้งพี่
ฉันโดนศาลฟ้องล้มละลายก็มีเธออยู่ข้างๆ
ฉันจะเป็นกำลังใจให้พี่เสมอ
ปลายปีพี่โดนมือปืนดักยิง รอดตายมาได้ก็เพราะมีเธออยู่ข้างๆ
พี่อย่าไปพูดถึงมันนะเรื่องมันผ่านมาแล้วยังไงฉันก็อยู่เคียงข้างพี่
และณวันนี้พี่ยังโดนงูกัดอีกยังมีเธออยู่ข้างๆ พี่รู้แล้วว่า
ว่าฉันเป็นเมียที่ดีที่สุดของพี่
มึงคือตัวซวย โอ้ยมึงไอ้ตัวซวยมึงเลิกกูไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับกูโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงไม่ต้องเหยียบกู โอ้ อีขาคนที่ทอนสูงอีเว้ยเลยมึงเลิกกูไปเลยนี่ขนาดกูล้มมึงยังมาเหยียบย่ำซ้ำเติมกูอีกไปกูมีเมียใหม่แล้วกูบอกให้เลยว่า
ไหนเมียใหม่มึง
มึงอยากรู้ใช่ไหมนี่นี่น้องตันตึกเมียใหม่กูว่าที่รักจ๋าเปิดตัวไปเลยพี่พร้อมแล้ว
เมียใหม่มึงหรอ
โอ้ยโอ้โห มึงไม่ใช่ตัวซวยคนเดียวแล้วล่ะ
ทำไม
มีมึงด้วยตัวซวยทำกูเดินตบแทนที่จะช่วยยืนทำตาปิ๊บปิ๊บโอ้โหอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเลยมึงอ่ะ
ไปเลย
ที่รัก
ไม่เอากูอยู่ใครทั้งนั้น
อยู่กับหนู
ไปเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ย